สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเนาะก็เป็น การอัปเดตเกี่ยวกับ Messenger นะคะ ตอนนี้เขาอัปเดตมาแล้วนะคะ ให้มีแชทลับได้นะคะสำหรับใครที่จะต้องการคุยเป็นการส่วนตัวนะคะ ตัวแชทลับใน Messenger เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ การทำงานมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือการ ใช้งาน Messenger ทั่วไปนะคะ แล้ว มันจะสามารถที่จะ ไม่เก็บ ข้อความที่เราพิมพ์ไปได้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งให้มันหายไปได้ แล้วก็ใครที่แคปหน้าจอของเรานะ ระหว่างคนที่สนทนาก็จะแจ้งเตือนเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเป็นสมมุติเนาะถ้าเราอยากจะคุยแชทกับ คนนี้นะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะ เราก็แตะไปที่ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เลื่อนไปที่ go to secret conversation นะคะ ก็คือแชทลับนั่นเองนะคะ เป็นภาษาไทยเนาะ ตอนนี้ก็จะเปิดการ เป็นแชทลับแล้วนะคะ นี่เนาะ เสร็จแล้วเราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งไป ครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการตั้งค่านะคะ ว่าเราจะต้องการ ส่งข้อความเนี่ยเราให้มันหายไปเลยเนี่ย มาตั้งตรงนี้นะคะ ตั้งที่ตรงหัวตรงนี้นะคะ ชื่อเพื่อนของเราเนาะ แล้วก็ ไปที่ตรงนี้นะคะ เวลาลบของ ข้อความนะคะ ก็จะเลือก1นาทีแล้วแต่เนาะ ถ้าเขาอ่านแล้วภายใน1นาทีเนี่ยให้หายไปเลยนะคะ แล้วถ้าเรา capture หรือว่าฝั่งเขาเนี่ย capture นะคะ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนเช่นกันนะ เดี๋ยวลองสักครู่นะคะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นว่าเราได้ทำการ screenshot นะคะ หรือว่าแคปหน้าจอนั่นเองนะ นี่เนาะ ก็จะเตือนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวถ้าเขาอ่านแล้วตัวเนี้ยภายใน1นาทีก็จะลบเลยเนาะ แต่เผอิญเขายังไม่อ่านนะคะ มันก็จะยังอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเขาอ่านแล้วเนี่ย ก็จะถูกลบไปใน1นาทีเลยนะคะ ก็จะไม่มีตรงนี้นะคะ ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่เนาะที่มาแนะนำกันนะคะ ยังไงก็ ลองไปใช้กันดูนะคะสำหรับฟีเจอร์นี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะก็ลองใช้ได้นะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ